อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นะฮะ ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้เวลาฮะ นะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะของงวดประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกหกนะฮะที่จะลงให้สมาชิกนะครับก็คือชุดสรุป สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างประจำช่องแอดทร ชาแนลนะฮะ ใครที่รอชุดสรุปนะช่องแอดทร ชาแนลนะฮะก็เข้ามารับชมกันได้นะสมาชิกนะชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างในบินนี้เลยนะครับ นะครับงวดนี้ผมนะครับมาสรุปช้านะครับมาสรุป วันที่สิบห้าเลยนะฮะ ก็ นะครับก็ติดนะสงกรานต์นะสมาชิกนะก็เลยมาสรุปช้าหน่อยครับ เที่ยวทำบุญทำทานก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ใครที่นะฮะเดินทางนะ มาต่างจังหวัดนะครับขากลับก็ให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะสมาชิกนะ อ่ะก็มาดูชุดสรุปนะฮะก่อนที่จะดูชุดสรุปยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองทุกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ ใครที่นะครับ นะครับ ใครที่รอชุดสรุปนะครับ นะครับก็มารับชมกันได้เลยนะฮะ ชุดสรุปนะผมเอาตัวเลขนะครับจากไหนนะฮะมาสรุปผมจะสรุปเป็นคู่ชุดให้เหมือนทุกๆงวดเลยนะฮะจับคู่ชุดเพราะผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว แค่นำมาลอกลงใส่นะฮะกระดาษ นะครับให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะจับคู่ตัดแต้มตัดดับอะไรของผมเรียบร้อยนะสมาชิกนะเหมือนทุกๆงวด นะครับ อ่ะผมนำเลขจากที่ไหนนะมาสรุปให้สมาชิก นะสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะต่อจากงวดที่ผ่านมาอันนี้ก็คือสิบหน่วยบนนะฮะสิบหน่วยบนก็เน้นไปที่สาม สี่ ห้าก็แล้วกันนะ งวดที่ผ่านมาศูนย์ แปด เก้า นะครับศูนย์ แปด เก้ามันมาที่เลขศูนย์งวดนี้เน้นไปที่สาม สี่ ห้าก็แล้วกันเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะ นะครับสาม สี่ ห้าก็จะมีสาม สี่ ห้าติดพูดง่ายๆที่สิบหน่วยบนนะจะ ผมก็ ใช้สูตรนี้เลยนะสูตรเก่า อันนี้จะเป็นสูตรหน่วยล่างนะสูตรเก่าเหมือนกันต่อจากงวดที่ผ่านมาอันนี้หลักหน่วยล่างงวดนี้เน้นไปที่เลขแปดก็แล้วกันนะสมาชิกนะก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะอันนี้ผมจะใช้สูตรเก่าทั้งหมดเลยเพราะว่าสูตรเก่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเข้าเยอะเหมือนกันนะ นะครับ อันนี้สูตรนะฮะ สูตรเด่นล่างเทียบชนกันสองสูตรฮะมันชนกันที่สี่กับห้างวดนี้ผมเอาสูตรนี้เลย นะครับก็ไปจับที่ไปจับกับตัวนี้นะสมาชิกนะ จับกับเลขแปดนี่นะครับ ก็คือ ผมให้วิ่งล่างสี่กับห้ามันชนกันผมใช้สองสูตรนี้เลยเป็นสูตรเก่านะสมาชิกปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะใช้สองสูตรนี้เป็นเลขวิ่งล่างนะก็คือสี่กับห้านั่นเอง นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบชุดสูตรสามตัวบนตรงๆนะฮะก็ตามนี้นะสมาชิกนะส่วน นะฮะ ชุดสรุปผมนะ ในสี่ชุดนี้นะในสี่ชุดนี้ ติดทั้งสามตัวเลย นะทั้งสามชุดนี่ฮะ ติดชุดนี้ ติดชุดนี้แล้วก็ติดตัวชุดนี้ นะหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสองอันนี้ก็คือได้แต้มตัดดับตัดอะไรเรียบร้อยได้ตามนี้นะมีสามชุดไม่มีแค่หนึ่งเก้าสามชุดเดียว สามชุดนี้ติดหมดทั้งชุดสรุปในวันนี้แหละนะครับก็จะติดสามชุดนี้อยู่ นะครับ อันนี้ล่าง นะฮะสี่ชุดนี้ ใช้จริงเลยนะฮะสมาชิกนะ เก้า หก เก้า แปด ห้า หก ห้า แปดมีในนี้ ฮะส่วนผมจะเน้นไปที่ตัวนี้ห้าแปดนะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะชุดสรุปล่างก็ใช้ทั้งทั้งสี่ สี่ตัวนี้ อันนี้ ชนกันวิ่งบนชนสามสูตรนะฮะมันก็จะมีเก้ากับศูนย์อ่ะชุดชุดสรุปผมก็จะมีเก้ากับศูนย์เหมือนกันที่ที่บน อันนี้ห้าวิ่งล่าง อันนี้สูตรเก่านะนี่ฮะสูตรเก่าวิ่งล่างสี่กับห้า ก็เอาผมเอาเป็นวิ่งล่างนะสมาชิกนะถ้าใครชอบสี่ห้าก็จัดไปเลยงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าเก้าอันนี้เข้าตามนี้จริงนะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้ นะครับ ก็วิ่งล่างสี่กับห้านั่นแหละอ่าอันนี้คู่ชุด วิ่งบนสองสูตรนะงวดที่ผ่านมาชนเก้าก็หนึ่งก็มาที่เลขเก้าอันนี้ไม่ชนนะจับคู่ชุดอันนี้ก็คือ นะ สูตรสิบในบน นะครับเป็นตัวชนอ่าสูตรเก่า อันนี้ยิ่งเป็นสูตรเก่าอีกครับวิ่งบนตัวเดียวเดินต่อฮะธรรมดามันจะเป็นสูตรหลักร้อยนะสมาชิกนะ งวดที่ผ่านมาลงมาที่หลักสิบงวดนี้ได้เลขสี่ได้เลขสี่ อ่ะฉะนั้นก็งวดนี้ก็น่าจะมีเลขสี่นะฮะอ่ะ อันนี้หลักร้อยชนหนึ่งกับสองนี่หนึ่งกับสองผมนำ นำนำเลขหนึ่ง ไปอันนี้หกกับแปด ผมจับไปที่เลขแปดผมวิ่งแปดนะสำหรับสูตรนี้อันนี้สูตรเก่าด้วยนะ นะสิบหน่วยบนนะผมผมเด่นไปที่แปดนะอ่ะ นี่แหละฮะสูตรที่ผมนำมาสรุปให้ก็คือที่ผม นะนำมาให้ดูเมื่อกี้นี้ไม่ไม่มีนอกเหนือจาก จากสูตรนะครับอ่ะแล้วก็มาจับคู่ชุดนะเขียนไว้แล้ว นะสมาชิกนะอ่ะ จับคู่ชุดนะครับ ก็จะได้เลขนะฮะ แปดคู่ชุดนะสมาชิกนะแปดคู่ชุดนะครับ สิบหน่วยบนนะครับ แปดคู่ชุดอ่ะ ก็จะได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แปด สอง แปด สาม ครับ แล้วก็ แปดสี่แปดห้า ครับ แปดสี่ นะครับ แปดห้า เก้าสองเก้าสี่ อ่า ผมจับตามหลักแล้วผมจับตามตาม อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ จับตามแต้มจับตามหลักตัดดับ อ่า ตัดดับคู่ขี้อ่าหลายอย่างฮะที่เอาไปเป็นองค์ประกอบกันเป็นองค์ประกอบจนมาได้ชุดสรุปแบบนี้ ถ้าใครชอบก็จัดไปถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ผมเน้นไปที่ตรงนะฮะหลักสิบบนงวดนี้ผมเน้นไปที่ศูนย์แปดเก้า หลักหน่วยดูหลักหน่วยบน ผมเน้นไปที่สองสามสี่ห้าอ่าสองสามสี่ห้า อันนี้ก็คือ ชุดสรุปอ่าสามตัวบนฮะสองชุดฮะหนึ่งแปดสาม ครับแล้วก็หนึ่งแปดสี่ นะครับ อ่าตามนี้เลยนะสมาชิกนะสมาชิกถามใจตัวเองว่า มีในนี้ไหมชอบในนี้ไหมถ้าไม่ชอบมองผ่านอ่ะมาดูต่อกันชุดสรุปล่าง นะครับสรุปล่างเน้นๆนะครับ สรุปล่าง ครับ อ่ะสรุปล่างเน้นๆนะครับ <coughs> ขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ที่ให้การติดตาม ที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ที่ติดตามช่องใหม่อันนี้เป็นช่องเล็กของผมนะช่องแอดทร ชาแนลนะครับ อ่ะมาสรุปล่างกันสรุปล่างนี้ผมจะเขียนให้หมดเลยนะสมาชิกนะเก้าชุดนะเดี๋ยวพอเขียนเก้าชุดแล้วผมจะไปเน้นให้แค่สอง สองชุดเองที่ผมเน้นให้นะผมจะจับให้หมดเลย นะครับก็หมายความว่าจับที่สิบหน่วยล่างอ่ะสิบล่างสามตัว หน่วยล่างสามตัวก็จะจับให้ครบนะฮะ ก็จะมีหนึ่งสี่นะฮะหนึ่งหก นะครับแล้วก็หนึ่งแปด นะครับ ห้าสี่ นะครับห้าหก แล้วก็ห้าแปดนะฮะ เก้าสี่ นะฮะ เก้าหก นะฮะแล้วก็เก้าแปดอ่ะเก้าชุดนี้นะสมาชิกนะที่ล่าง นะที่ล่างก็คือเก้าชุดนี้ นะใครชอบก็จัดไปฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านนะสมาชิกนะ ถูกผิดนะว่าไปตามสูตรนะครับ <coughs> อ่ะ งวดประจำวันที่นะ สิบหก ทับสี่ ทับหกหกรอลุ้นกันนะสมาชิกนะรอลุ้นกัน ชุดสรุป ช่องแอดทร ชาแนลนะครับ อ่ะเด่นนะ เด่นบนนะผมให้แปดตัวเดียวเลยนะเด่นล่างผมให้สี่กับห้า สี่กับห้าอ่ะสมาชิกชอบ ก็จัดไปนะไม่ชอบก็มองผ่านนะทำตามสูตรนะสี่ กับแปด เอ้ยสี่กับห้าข้างบนนี่แปด ตัวเดียวนะ ข้างล่างนี่ผมเน้นให้เก้าสี่ นะผมเน้นให้สอง สองชุดนะฮะก็คือเก้าสี่กับห้าแปดอ่าสองชุดนี้ นะครับจากเก้าชุดผมเน้นให้สองชุดนะถูกผิดกราบขอโทษขออภัยถ้าสมาชิกไม่ชอบเก้าสี่กับห้าแปดก็ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสี่ ห้าหก เก้าหก เก้าแปดตามนี้เด่นสี่กับห้าล่าง ข้างบนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดฮะศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สี่ เด่นแปด สามตัวก็ หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ นะครับ แปด สี่ นะครับแล้วก็แปด สาม ตัวเด่นนะฮะแปด สี่ แปด สาม นะ ถ้าสมาชิกนะครับเห็นนะฮะ ต่างจากผมก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า สี่อ่ะก็ตามนี้นะสมาชิกนะชุดสรุปช่องแอดทร ชาแนลก็ตามนี้เลยนะฮะขอให้สมาชิกทุกทุกท่านพรุ่งนี้ขอให้สมาชิกทุกทุกท่านนะฮะเฮงเฮงปังปังกับชุดสรุปนะครับ หลังหวยออกนะฮะ ค่อยมาพบมาเจอกันนะฮะพรุ่งนี้งดลงคลิปนะครับสมาชิกนะเพราะว่าวันที่สิบหก นะครับรอลุ้นอย่างเดียวนะ เดี๋ยวหลังหวยออกมาเจอกันใหม่นะฮะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ